สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการต่อยหอย
สวัสดีค่ะ ต่อยหอ ย
โอ
วันนี้เราสอ้งคนอยู่ในชุด สไตล์เกาหลีเพราะว่าเราอยู่ที่ประเทศ
โคเรีย
เกาหลีใช่เออเอาเกา
เอา
<laughs> โอเค
โคโคเรีย
Korea หรือว่าเกาหลีประเทศบ้านเกิดของเราสองคนนั่นเองใช่แล้วอ่ะ
นั่นเองแล้วเรากลับมาบ้านเกิดแล้ว
<laughs> ถูกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่บ้านเกิดจริงหรือเปล่า
โอ้ยวันนี้ช่วงนี้อากาศหนาวเนอะที่เนี่ยอากาศหนาวมาก
จริงจริงๆใช่ ที่นี่หนาวมากอะตอนนี้อากาศประมาณติดลบแปดองศาซึ่งแบบถุงมือและพ็อปของเราคือหนาวมากค่ะ
เฮ้ย อืมพิมพ์มาเอาถุงมือแตกไปอะแตกหนาวมากอะ
ทำได้อย่างนี้ได้ ใช่อ่าแล้วถึงแล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
เราก็ต้องมีข่าวจากประเทศญี่ปุ่นมาฝาก
<laughs> ไม่จะบอกว่าเราก็มีของที่น่ารักน่ารักมาฝากคุณผู้ชมอย่างเหมือนเดิม
<laughs> ใช่ ใช่แล้ว
อ่ะมาพบกับตัวแรกเลยดีกว่าเขาบอกว่านี่เอาใจคุณหนูๆที่ชอบเก็บออมแต่ว่าเก็บออมปกติมันก็อาจจะไม่ค่อยอยู่อ่ะเออ
อ๋ออาจจะแบบไม่ค่อยสนุกกับหยอดเหรียญไปจะไม่ค่อยหนุกกันเราก็ต้องมีลูกเล่นมาเอาใจคุณหนูๆกันนิดนึง
ใช่แล้ว ใช่แล้วนี่ไม่น่าเชื่อเลยว่ามันจะเป็นไม่ว่ามันจะมีกระปุกออมสินแบบนี้คือเอาใจเด็กๆมากคือตัวนี้เขาชื่อว่าไอทาสุระ
ไอทาสุระ
นี่ ใช่มันจะเป็นยังไงล่ะ
เดี๋ยวพิมพ์พิมพ์แปลภาษาเกาญี่ปุ่นออกแปลว่าแมวขโมยเหรียญ
อ่า <laughs> เดี๋ยวแอบดูของฉันนะ
ไม่ได้แอบดูแต่พิมพ์แปลออก
ไม่ไหวนะ
จริงๆโอเคเข้าเรื่อง
อ่าเขาบอกว่าปกติกระปุกกระปุกออมสินมันก็จะแบบมีที่หยอดใช่ป่ะแล้วก็หยอดไปแล้วก็แบบไม่มีเกิดอะไรขึ้น
ใช่
แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆเป็นกล่อง เป็นลักษณะกล่องเลยแล้วเสร็จแล้วข้างบนอ่ะมันจะมีเหมือนปลาไว้
อ๋อ
เป็นรูปปลาแล้วก็เป็นคล้ายๆเข็มกลัดอะวางเอาไว้เสร็จแล้วถ้าเวลาเราจะหยอดเหรียญอ่ะเราก็วางเหรียญเอาไว้
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วแมวที่อยู่ในกล่องอ่ะมันก็จะผุบขึ้นมา แล้วมันก็เอา
อ๋อก็เอาปลาเราลงไปใช่ไหมไอ้ยก็เอาเหรียญเราลงไปเปรียบเสมือนว่ามันอยู่ที่ปลาใช่ไหม
เออ ไม่ใช่เอาเหรียญลงไปใช่แล้ว ใช่แล้ว
อ๋อ
พอสมมติว่ามันโผล่ขึ้นแล้วมันก็อย่างเงี้ยกวักลงไปโหมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเป็นแตกแต่คง
คุณหนูหนูก็อาจจะชอบกันไงว่าวางปุ๊บ่เฮ้ยมีตัวอะไรขึ้นมาแบบนี้ก็อาจจะเฮ้ยตกใจกันได้เล่นๆใช่
ใช เออ มันก็ทำให้แบบว่ารักษาการออมมากขึ้นเพราะว่าอย่างแตกเองเงี้ยแต่ก็แต่ก็ไปเล่นนะ
เริ่มร้อนแล้ว
<laughs> แต่ก็ไปเล่นนะหมายถึงแบบว่าพอไปวางปั๊บแมวมันก็อย่างเงี้ยกวักเข้ามาเราก็อยากรู้อยากเห็นแมวบ่อยๆใช่ก็ตักไปเล่นมาแล้วตัวเนี้ยตักไปเล่นมาแล้ว
เอ้ยพิมพ์แต่พิมพ์เห็นที่ไทยก็มีนะ ใช่นะเอออ๋อนึกว่าไปคิดว่าไปญี่ปุ่นมา
บ้า <laughs> ตักไปเล่นมาแล้วที่ไทยก่อนที่จะมาบินมาเกาหลี
อ๋อ
เออแต่ว่าตัวนี้มันโอเคนะแบบว่าของแตักเองอะแตักแบบว่าเฮ้ยอยากวางอยากวางหลายๆเหรียญอย่างเงี้ยปกติหยอดกระปุกธรรมดาก็เฮ้ยเหรียญห้าเหรียญเดียวก็พอแล้วใช่ป่ะแต่
อ๋อนี่ก็เลยอยากวางอะไรเหรียญทำให้เราเก็บออมได้เยอะมากขึ้นอืมใช่
ใช่ ใช่มันเหมือนแบบว่าทำให้เราเล่นกับแมวด้วย
อ๋
ถ้าคนรักแมวแต่ว่าเสนอมากวิธีนี้แต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยแต่บอกว่ามันไม่ใช่แมวอย่างเดียวนะ
อ
มันมีทั้งคิตตี้
อุ้ยน่ารักมากเอาใจชาวเด็กๆที่ชอบกันได้ด้วยเลย
กบเคโลอะไรเงี้ย ใช่ ล่าสุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะคือมิกกี้เมาส์ค่ะ
โอ้มิกกี้เมาส์
เออแต่มัน
แล้วอย่างนี้มันต้องทำงานโดยใช้ถ่านด้วยใช่ไหมคะ
มันจะโผล่ไง ใช่แล้วค่ะตัวนี้ก็คือใส่ถ่านแล้วก็พอเราวางเหรียญปั๊บมันก็กวักไปแต่เขาบอกว่าตัวนี้ไม่กินถ่าน
อ๋อซึ่งก็เป็นใครอยากได้เป็นของขวัญให้ใครก็สามารถซื้อกันได้เลยทีเดียวราคาราคาราคา
อืม ใช่ ราคานะคะตัวนี้กล่องละเขาเรียกเป็นกล่องนะคะกล่องละหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะนี
หกร้อยเก้าสิบบาท
่ แพงไหมคะแพงไหมคะ
แพงค่ะ
ไม่แพงอ่ะ
แพงอ่ะ
โอ้โหกว่ากว่าจะเสียราคาลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์อีกนะ
อ่าโอเคโอเค
<laughs> พิมพ์ว่าไงพิมพ์ว่า gadget ตัวนี้หอยหรือไม่หอยคะ
พี่ว่ามันพี่ว่ามันหอยอ่ะเพราะมันแพงไปอ่ะใช่แล้วแตกล่ะ
พี่ว่ามันหอยเหรอ แต่เองแต่ก็คิดว่ามันหอยเหมือนกัน
อ้าว
<laughs> เพราะว่าแต่คิดไว้ว่าเฮ้ย gadget ตัวเนี้ยมันน่าจะประมาณสี่ร้อยถ้าสี่ร้อยแต่ว่ามันก็โอเคนะ
ใช่ก็ประมาณสี่ร้อยอะไรเงี้ยคือแบบมันยังแบบทำให้เรามีกำลังใจในการเก็บอ่ะเหมือนแบบว่าเก็บไป
อืม อืม
หาต้นทุนหาต้นทุนก่อนหาทุนให้ได้ก่อนที่เหลือเป็นกำไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันแพงไปหกร้อยเก้าสิบ
หาต้นทุน อืม ใช่แต่ก็รู้สึกว่ามันหอยเพราะว่ามันเป็นแค่เอ่อการการนิดเดียวเองอะมันแค่แบบผุบๆโผล่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งก็คือว่ามันอาจจะเสียค่าลิขสิทธิ์ของตัวตุ๊กตาด้วยแต่ก็คิดว่ามันหอยอยู่ดีงั้นเราสองคนคิดว่ามันหอยค่ะงั้นเราก็ต้องต่อยหอยออกไปใช่ป่ะอ่านั่นน่ะอากาศเริ่มหนาวแล้วเริ่มชา <laughs>
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว ต่อย อ๋อใช่งง งงโอเค พิมพ์เริ่มร้อนแล้วไม่ ไม่หนาวแล้วค่ะในห้องในห้องอัดนี่ถือว่าอากาศ
อบอุ่นอย่างมาก
ห้องห้องอัดที่เกาหลีนะคะหมายถึงที่เกาหลีเรามีหลายสาขา
<laughs> อ่าค่ะของตักผ่านไปแล้วของพิมพ์ล่ะ
อ่าเรามาข่าวที่เอาใจคนรักสุขภาพของพิมพ์กันดีกว่า
แต่รู้สึกไม่ค่อยสบาย
นี่ของพิมพ์นะจะเป็นปกติคนเราเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยชอบใส่
อืม
wristband กันอยู่แล้ว
ใช
ใช่แล้ววันนี้พิมพ์ก็มี
่
wristband ตัวหนึ่งที่ช่วยเขาเรียกว่าอะไรทำให้เสริมสร้างสุขภาพของเราให้ดียิ่งขึ้น
ทำให้เรารู้สึกหุ่นดี
คือ ใช่แล้วเจ้า wristband ตัวนี้นะคะชื่อว่า Up ค่ะ
<laughs> อ่า อัพ
Up Up หรือ
อัพดาวอย่างเงี้ยเหรอ
Up เนี่ย up up ขึ้นนะคะ
อ๋อเหมือนที่อัพคู่กับดาวอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่ ใช่แล้วซึ่งสายรัดข้อมือตัวนี้นะคะก็จะทำลักษณะเหมือนสายเหมือน
อย่างนี้นี่เอง อืม
wristband ทั่วไปแต่ว่ามันมีความพิเศษอยู่ตรงที่
ว่า
มันสามารถช่วยดูแลสุขภาพเราด้วยการเก็บรายละเอียดของกิจกรรมต่างๆที่เราทำอย่างเช่นเรานั่งอยู่เงี้ยนานเกินไปพอมันจับสัญญาณได้เนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยนานเกินไปแล้วนะลุกออกไปเดินมันก็จะทำการเตือนเรา
อืม อืม โห
ใช่แล้วซึ่งการเตือนเนี่ยจะเตือนผ่านทางแอปพลิเคชันบน iPhone นะคะ
อ๋อคืออ๋อ
คือทำเชื่อมกับ iPhone ใช่แล้วแล้วคือ
เฮ้ยเชื่อมกับไอโฟนเชื่อมได้ไงอ่ะ
ใช่ ก็คือมันจะมีสัญญาณไร้สายค่ะสามารถเป็นแอปพลิเคชันของ iPhone แล้วก็ต่อมาที่เจ้าข้อมือของสายสาย
อืม อืม
wristband ของเรานั่นเอง
เออ
<laughs> อ่าแล้วก็อย่างเช่น
อืม
อย่างเช่นที่พิมพ์บอกไปว่านั่งนานเกินไปเนี่ยมันก็จะสั่นไอสายเนี่ยก็จะสั่นด้วยนะคะเพื่อแบบว่าให้เราลุกออกไปเดินได้แล้ว
เออ อ๋อเฮ้ยดีนะ
ใช่ หรือว่าเดาะฟุตบอลอย่างเงี้ยเขาก็จะคำนวณแคลอรี่ที่เราสูญเสียไป
อื
ใช่แล้วแบบเวลาหลับเขาก็จะคำนวณให้ว่าเนี่ยเราหลับอย่างเพียงพอหรือยังเพียงพอแล้วหรือว่ามากไปมากไปมันก็จะปลุกด้วยตื่นว่าแบบสั่นๆอย่างเงี้ยถ้าไม่ตื่นไม่เป็นไรแต่คือแบบว่าเขาอยากให้เรานอนให้พอไงคะ
ม อืมมันให้แบบว่าเป็นสัญญาณเตือนสุขภาพของเราเนาะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วมันก็จะทำสามารถทำรายงานออกมาทาง iPhone ได้ด้วยนะทำรายงานว่าวันนี้เรานอนไปเท่าไหร่หรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็คือทำให้บันทึกพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเนี่ยว่าเราใช้พฤเราใช้ชีวิตแบบว่าดีหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่แล้ว
ขนาดริทแบร์ยังห่วงเราเลยอ่ะ
ใช่แต่หน้าหนาวอย่างนี้ไม่มีใครมาห่วงเราบ้างเลยเนาะ
เฮ้ยต้องหาคนมากอดแล้วแหละ
ฮ่ากอดกันเองไปก่อนแล้วกัน
<laughs> กอดกันเอง
ใช่ อ่าค่ะแล้วเจ้า wristband ตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ อืม
คุณก็สามารถเป็นเจ้าของได้อืมถ้าใคร
มีสีไหมขอถามนิดนึงมีสีไหม
มีนะแต่ว่าในตัวอย่างที่เห็นเนี่ยเป็นสีฟ้า
อืมแต่เคยเห็นสีแดง
เหรอ อ๋อโอเคมันก็จะ
อืม อาจจะเป็นอาจจะเป็นแค่สองสีอะไรเนาะ
ใช่แล้ว ซึ่งราคาเนี่ยก็อยู่ที่ราคาสามพันบาท
ราคา สามพันบาท
ใช่
ก็แต่ว่ามันก็โอเคนะถ้าสมมติว่ามันสามารถช่วยดูแลสุขภาพเราได้สามพันบาทเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราอ้วนเงี้ยแล้วเราไปลดน้ำหนักเข้าแบบ
พี่ว่า ใช่ค่าเข้าฟิตเนสก็เดือนละสามสามพันสี่พันแล้วค่ะใช่
ก็เออ เออมันเยอะกว่าไหนแบบว่าเราจะสร้างเทรนเนอร์ใช่ปะไม่ใช่สร้างสิเราจะจ้าง <laughs> เออเราจะจ้างเทรนเนอร์มาอย่างเงี้ยก่ว่าเราจะลดได้อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแก้ต้นหาเอ้ยแก้ปัญหาด้วยปลายเหตุแล้วแต่ว่าอันเนี้ย
ใช่ จ้างเทรนเนอร์ ใช แก้ปัญหาปลายเหตุใช่แต่อันนี้เราควบคุมการกินและสุขภาพการออกกำลังกายของเราด้วยวิธีนี้ดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว อืม อืมแต่เห็นด้วยนะ
ค่ะ ใช่พิมพ์ก็ว่า gadget ตัวเนี้ยมันโอเคเลยนะ
พิมพ์ว่าไงคะ
พิมพ์ว่ามันไม่หอยค่ะ
แต่ก็ว่าไม่หอยค่ะ
โอเคถ้างั้นเราก็
งั้นเราสองคนคิดว่ามันไม่หอยค่ะพิมพ์เออเออแล้วเนี่ย
ก็ มันไม่ ค่ะ งงงงงงหนาวเอ้ยเมื่อกี้ยังบอกร้อนอยู่เลย
เอ๊ะ
อ่าโอเคค่ะแล้วก็
อ่า
เรามาต่อกันที่ตัวต่อไปของตั๊กดีกว่า
จะบอกว่าของพิมพ์มีเตือนแล้วแต่ของแท็ก
ใช่ของตั๊กมีอะไรเอ่ย
ก็เตือนเหมือนกัน
เตือนอีกแล้วเหรอ่
นี แต่เตือนยังไงล่ะ เขาบอกว่าของแท็กนะคะเรียกว่าฟิจิซูฟิจิซูใช่แต่ว่าเขาจะฟิจิซูอย่างเงี้ย
ฟิจิซู ฟิจิซูโอ
ใช่เหมือนแบบว่าญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเขาบอกว่าซูตัวหลังนะคะก็หมายถึงพวกสัตว์อยู่แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะเป็นลักษณะคล้ายๆกล่องนมเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าอยู่ในตู้เย็นเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าสร้างเป็นกล่องลักษณะนี้จะทำให้เข้าอยู่ในตู้เย็นได้ทุกๆตู้เย็นก็คือมันจะแบบไม่สะดวกถ้าสมมติว่าเราสร้างเป็นทรงกลมอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็กลัวมันกิ้งลงมาเดี๋ยวก็
เค อ๋อ อ๋อเดี๋ยวกิ้งหล่นใช่ไหมก็คือเป็นกล่องดีกว่า
ใช่จะสามเหลี่ยมจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ไม่ค่อยคงทนเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
ลักษณะของมันก็คือจะเป็นคล้ายๆกล่องนมแต่กล่องนมเนี้ยมันก็จะหน้าตาลักษณะคล้ายๆสัตว์ก็คือซูนะคะ
อ๋อเป็นรูปต่างๆเป็นรูปช้างม้าวัวอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เขาบอกว่าไอเดียของสัตว์พวกเนี้ยค่ะมาจากขั้วโลกเหนือเพราะว่ามันอยู่ในตู้เย็นมันก็จะเย็นๆใช่ไหมก็บอกว่าแนวคิดของเขาก็คือว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากสัตว์ขั้วโลกเหนือ
อ๋อ อ๋อ
ไม่ใช่ขั้วโลกเหนือดิขั้วโลกสัตว์ขั้วโลกเฉยๆที่ได้รับผลกระทบจากสภาวะโลกร้อนก็คืออากาศมันร้อนใช่ไหมเขาก็เลยได้คิดตรงนี้ขึ้นมาได้คิดตรงนี้ขึ้นมามันก็จะแบบว่าไหนดูรูปแบบมันก่อนละกันนะรูปแบบของมันก็คือจะมีหมีขาวมีวอสลัส
อ่า อ๋อแล้วก็ อ่าฮะ
แมวน้ำเพนกวินแล้วก็วัวหมูแมวแล้วก็เสือนะคะใช่ตอนนี้เขามีลักษณะมาเท่านี้การทำงานของมันใช่ปะ
อ๋อ มันเอาไปทำอะไรใช่อยากรู้มันเอาไปทำอะไรเริ่มงงแล้ว
จะงงแล้วสิ การทำงานของมันก็คือเราจะเอากล่องตัวนี้ค่ะเข้าไปไว้ในตู้เย็น มันจะเตือนว่าเราอะเปิดตู้เย็นแล้วนะ
อ๋อ อ๋อประจำเลยพิมพ์ชอบเปิดตู้เย็นทิ้งไว้ก็ถ้ามี่มันก็จะเตือนว่ามันจะมีเสียงออกมาหรือเปล่า
เอ อ ใช ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันจะมีเสียงมาว่าเปิดตู้เย็นประมาณว่าเตือนเราว่าให้เราปิดตู้เย็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ก็คือว่าประมาณว่าพอเราไปไว้ในตู้เย็นปั๊บพอเราเปิดมา
こんにちは。
อ่าเสียงญี่ปุ่นสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยอ่าสักพักหนึ่งก็คือเรามันกำลังบอกเราแล้วว่าเราอ่ะกำลังเปิดตู้เย็นพอแล้วเสร็จแล้วมันก็จะจับจับเวลาเฮ้ยถ้านานไปแล้วมันก็จะแบบว่า
อ๋อ อ๋อ มันก็จะเตือนมา
ส่งเสียงญี่ปุ่นออกมาว่า
暑いよ。
เสียงญี่ปุ่นอ่ะคุณเปิดตู้เย็นนานแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเตือนแต่ว่าเราก็มองไปอีกด้านหนึ่งก็คือเราอาจจะปิดเราอาจจะปิดแล้วแต่อาจจะปิดไม่สนิท
อ๋อ อ๋อใช่มันก็ช่วยได้ใช่เพราะว่าแบบคนเราอาจจะแบบเดินมาปิดปุ๊บแล้วก็ปิดไปเลยอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้สังเกตใช
ใช่ปะ อืม ใช่ อย่างแต่เองแต่เป็นคนที่แบบปิดน้ำนี่ปิดแต่หยิบน้ำออกมาอย่างเงี้ยแล้วแต่ก็ใส่เข้าไปใส่เข้าไปแต่ก็แบบว่าผลักตู้เย็นไปอ่ะไม่ค่อยจะเดินไปปิดเองอ่ะจะแบบว่าเอ้ย
่ อ๋อคือมักง่าย
บ้า ผลักผลักตู้เย็นไปอย่างเงี้ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยมันคงติดแล้ว
<laughs> อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบก็โดนพ่อว่าทุกทีเลย <laughs> พ่อบอกว่าแตกมันยังปิดไม่สนิทนะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามีตัวเนี้ยแตกว่ามันช่วยแตกได้มาก
ใช่อาจจะช่วยตักได้เยอะเลยทีเดียวราคาล่ะคะราคา
ราคานะคะเขาบอกว่าอยู่ประมาณห้าสิบสามเหรียญ
ห้าสิบสามเหรียญห้าสิบสามคูณสามสิบ
ประมาณประมาณเหรียญละเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าบาทตกกะซีสามสิบแล้วกัน
เหรียญละสามสิบก็ ก็ประมาณพันห้าพันห้าเก้าสิบ
ใช่ประมาณพันหกแหละอ่าใช่
เออพันหกง่ายๆแต่ว่าตัวนี้มันก็ไม่แพงนะอีกอย่างคือตัวนี้มันไม่ต้องชาร์จ เขาบอกว่ามันสามารถเออกินพลังงานจากความเย็นได้เลย
อ๋อ หู เจ๋งเลยทีเดียว
แต่ว่ามันเจ๋งมากนะแล้วก็จะบอกว่าแต่ละตัว เสียงมันไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเขาบอกว่าอย่างหมีขาวอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะโหดๆหน่อยเสียงมันแบบว่าโทนนผู้ชายเออ
อ๋อแบบ โอไฮโออย่างเงี้ย
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ในขอเพนกวินหน่อยเพนกวิน
โอไฮโอ
เออ
อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายเสียงเลยแบ๊วแบ๊วฮาราจูกุกันไปเชียว
ใช่แล้วเออเขาบอกว่าถ้าใครชอบแบบไหนอย่างเงี้ยก็ไปได้ก็หาซื้อกันได้จะบอกว่าตัวเนี้ยแต่ยังไม่เห็นในไทยเลย แต่ว่ามันสามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์อืม
เดี๋ยวประเทศต่อไปที่เราจะไปคือไปญี่ปุ่นใครสนใจฝากเราซื้อได้นะคะ <laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่น
อ่า
อ่าเราไปที่ข่าวอ๋อยังไม่ได้โหวตเลยว่าหอยหรือไม่หอย
พิมพ์ว่าไง
พิมพ์ว่าไม่หอยนะพี่ว่ามันน่ารักดี
แต่ก็ว่าไม่หอยนะแต่ก็ว่ามันโอเคมากเนาะโอเคงั้นสรุปเราสองคนคิดว่า
เออพิมพ์ว่ามันโอเคเลยโอเค ไม่หอยค่ะ
ไม่หอยค่ะนะ
อ่าพอมาข่าวน่ารักน่ารักกันไปแล้วมาข่าวที่แบบดู
พอมาเจอพิมพ์ <laughs> จบเลยเครียด
จริงจังของพิมพ์กันดีกว่าพิมพ์เป็นข่าวที่รู้สึกแบบว่าจะมีสาระนิดนึงนะคะของพิมพ์เนี่ย
ถ้าว่าแต่ไม่มีสาระอะ
ไม่ได้ว่าของแต๊กแบบสาระคนละแบบไงของพิมพ์นี่เอาใจพวกคนทำงานแล้วอะไรอย่างงี้ไงของพิมพ์นะจะเป็น
เออ อื ม
เมาส์ค่ะ เป็นเมาส์อีกแล้วอืมแต่ว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันพิเศษยังไง
เมาส์อืม
คือมันพิเศษตรงที่ว่า
เฮ้ยเมาส์เขาวิวัฒนาการ
เยอะมากเมาส์ปกติเราก็ต้องจับแบบนี้ใช่ไหมคะแต่มีมีเมาส์ให้เราจับแต่เมาส์ตัวเนี้ยไม่ต้องจับค่ะ
เร็วเนอะเออ อ่าอ่า อ่า มันต้องมีอะไรที่สัมผัสฮะ
สวมไปในมือได้เลย
สวมเข้าไปเลยเหรออ้าวแล้วมัน
ใช่ ซึ่งมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่
เราจะเป็นเมาส์แทนปะ
ใช่ก็คือจะใช้แค่นิ้วนี้กับนิ้วนี้แล้วก็นิ้วเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้
เออนิ้วอะไรนะนิ้วชี้
นิ้วชี้กับนิ้วกลาง
อ๋อ
ใช่แล้วก็คือสัญญาณน่ะจะค่ะจะอยู่ตรงมานี้ตรงตรงนิ้วชี้ค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ใช่แล้วก็มันจะมีแล้วก็เวลาเราใส่เนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นทำมาจากผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดหยุ่นที่มีน้ำหนักเบา
ดูจากลักษณะรูปนี่แบบว่าสีมันชัดมากนะใช่ปะตัวนี้เรื่องแสงแน่เลย
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาเราจะวางเนี่ย
อืม
เราก็คือจะใช้สองนิ้วก็คือนิ้วชี้ก็คือคลิกขวา
เอออืม
เออคลิกซ้ายสิ นิ้วชี้คลิกซ้าย
<chuckles>
นิ้วกลางคลิกขวาก็คือคิดสภาพว่าคลิกขวาปุ๊บมันจะเหมือนแบบอารมณ์แบบสไปเดอร์แมนฟิลแบบเนี้ย
อืม เฮ้ย
อ่าเป็นไงเจ๋งปะแล้วเราก็
ใช้ได้นะ เฮ้ยเจ๋งเจ๋ง
อ่าแล้วก็คลิกไปปุ๊บแล้วทีนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันช่วยลดสาเหตุของการปวดมือของเราก็คือเราแค่
อ่า อ๋อ
วางไว้ตรงไหนก็ได้หรือว่าแค่อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำยังไงก็ได้ก็คือเราแค่ทำแบบเนี้ยหรือว่าอย่างเงี้ยอ่าก็คือมันเปรียบเสมือนการคลิกแล้ว
อืม อืม
ใช่
เฮ้อแต่ว่าโอเคนะแบบว่าเซ็นเซอร์อ่ะสมมติว่าตักอยากมาติดที่นิ้วก้อยได้ปะคือทั้งหมดมันติดกันปะ
เจ๋งไหม ใช่ มันติดดิมัน
มันชิ้นกันมันชิ้นเดียวกันเหรอ
ใช่เป็นชิ้นเดียวกัน ก็คือมันจะเชื่อมต่อไปก็คือสวมมาตรงเนี้ยมันจะมี
อืม
ดูดูอย่างในรูปดีกว่าอธิบายง่ายกว่า
เออโอเค
<laughs> อ่า แล้วเขาก็บอกว่าเวลาเราจะแบบเลื่อน cursor อะไรเงี้ย คือจะเลื่อนได้ง่ายกว่าเมาส์ทั่วไปเมาส์อาจจะมีติดขัดืขัดบ้างใช่ไหมคะนี่เราก็ใช้มือเราเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย
อ ม อืม อ๋ออ๋อจะฟาดหน้าหนูแล้วเนี่ยหลอกหลอกหลอก
ใช่ฟาดไปเลย <laughs> อ่า แล้วก็
เออแต่ก็ระวังเหมือนกันเนอะแบบว่าสมมติว่าไปเล่นเออ
แล้วเลื่อนไปหลุดหลุดเล่นเกมเล่นเกมปุ๊บฟาดหน้าเพื่อนเลยทีเดียว
เออ เออ
<laughs> อ่าค่ะ
แต่เฮ้ยทำไมช่วงนี้เขาแบบว่าห่วงเนอะ
ใช่เพราะว่าคนคนเราเริ่มแบบติดคอมกันนะคะคอมพิวเตอร์นี่เริ่มจะเป็นปัจจัยที่หกที่เจ็ดแล้วเนี่ยใช่
ห่วงเรามากเลยนะ อืม เป็นปัจจัยหลัก
เพราะว่าคนเราเริ่มติดกันเขาก็เลยมี
อืมเริ่มจะเป็นปัจจัยหลักแล้ว ใช่
เครื่องอำนวยความสะดวกมาให้เรามากขึ้น ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าแบบว่ามันก็ช่วยแบบว่าออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะแต่ว่ามันโอเคนะตั้งแต่
ใช่ใช่
wristband ตั้งแต่อะไรของแต็กแล้วที่แบบว่าประหยัดไฟอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
ใช่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้โลกเริ่มร้อนนี่เราเข้าปีสองพันห้าร้อย
อืม
ห้าสิบห้ากันแล้วนะคะ
<chuckles> บ้าไปแล้ว
แล้วก็อ่าราคาราคา
อ่าราคาราคา
ราคานี่อาจจะแพงนิดนึงนะคะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท
สี่พันห้าแต่ว่าอืม
แพงแพงสำหรับถ้าเทียบกับอย่างอื่นแต่พิมพ์ว่าถ้าเทียบกับความคิดแล้วการลักษณะอันเนี้ยพิมพ์ว่ามันโอเคเลยนะ
แต่ก็ว่ามันแต่ก็ว่ามันโอเคนะเพราะว่า
ใช่
เพราะมันช่วยออกกำลังกายด้วยมั้งเพราะว่าสี่พันห้าแต่ว่ามันก็ไม่โอเคเอ้ยแต่ว่ามันโอเคเพราะว่า
เพราะว่าเมาส์ดีๆก็ประมาณนี้ใช่
มันมีเซ็นเซอร์
มันมีเซ็นเซอร์
มันมีมันมีเซ็นเซอร์ทุกนิ้วอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวเอง
เป็นเมาส์ไอ้นี่ด้วย wireless อะไม่ใช่ wireless เป็นบลูทูธธรรมดาคือใช่
ไว้เอาเป็นบลูทูธ บลูทูธมันก็จะใกล้กว่า wireless นิดนึง่
ใช
อืมแต่ว่ามันไม่ห่อยนะ
พิมพ์ก็ว่ามันไม่ห่อยนะ พิมพ์ว่ามันโอเคเลยทีเดียว โอเค
งั้นเราสองคนคิดว่าไม่ห่อยค่ะ
ไม่ห่อยค่ะ อ่า
มันโอเคนะแต่อยากได้มากเลยอะมันเท่าไหร่
ใช่ อ่าไหนจริงจังกับ อ่ะเอาเอาก่อน
อ่ะ
อ่ะ เต็มที่ อ่าวิจารณ์เต็มที่เลย
<chuckles> แต่อยากได้ไม่ใช่แต่อยากจะถามว่าเคยเห็นขายไหมอ่ะแต่แต่เริ่มสนใจ
พิมพ์ยังไม่เห็นเลยนะ อ่าถ้าใครเออลืมไปถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็สามารถไป search กันได้ว่า Air Mouse
Air Mouse
ใช่แล้ว
Mouse
ในก็อย่างในตัวอย่างเนี่ยก็ลองไป search หาจะมีคลิปเจ๋งๆให้คุณผู้ชมดูได้ว่าวิธีการใช้แบบดีๆ ที่แบบว่าเขาใช้กันแบบเล่นเกมเล่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบน่าสนใจยังไงนะคะ
อ๋อเฮ้ยแต่ว่ามันเล่นกับเกมก็โอเคนะแบบเราจะยิงใช่ปะก็แบบอย่างนี้เลยอะปัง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 อะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ใช่ ใช่ก็ยิงยิงยิงอย่างเงี้ยเป็นสไปเดอร์แมนปล่อยมือไปทีเดียวปล่อยปล่อยชอบชอบ
อันนี้ก็เป็นสไปเดอร์แมน อ่ามาข่าวของแต็กดีกว่า
ไหนมีอะไรอีก
ของแต็กเป็นคล้ายๆแบบว่ารีไซเคิลเลย
อ้าวนี่ข่าวของตั๊กจริงจังเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่แต่กำลังจะจริงจังเลยนะ
จริงจังละ
<laughs> เอ้ยแต่ที่ผ่านมาก็จริงจังนะ
โอเคโอเค
จริงจังก็จริงใจด้วยนะคะ
โอ้โห เการักที่เกาหลีเลยทีเดียว
<laughs> จะบอกว่าค่ะค่ะของแต็กอันนี้นะคะมันจะเป็นเครื่องไวโก
ไวโก
นะมันจะคล้ายๆกับการรีไซเคิล
ไวโกด
ไวโก
ไวโกดโอเค
เออมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่ารีไซเคิลแต่รีไซเคิลยังไงล่ะตอนนี้นะคะกระดาษทิชชู่อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะหายาก
เพราะว่ากระดาษทิชชู่ก็ทำมาจากต้นไม้ทำมาจากกระดาษอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นการ
ใช่ ใช่แล้วโดนน้ำท่วมเข้าไปตายไปกี่ต้นแล้ว
ใช่ เอาโหเครียดไหมเนี่ยบ้านน้ำท่วมใช่ไหมเนี่ย
บ้าไม่ท่วมแต่แล้วก็คือกระดาษก็คือมันค่อนข้างไม่หรอกแต่ก็ออกนอกเรื่องไปงั้นแหละจริงๆแล้วคือในออฟฟิศอย่างเงี้ยกระดาษมันก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะใช้เยอะเขาก็เลยคิดตัว
อ่า ใช่
gadget ตัวนี้ขึ้นมาเขาบอกว่าตัว gadget ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องเครื่องเครื่องเป็นคล้ายๆลักษณะสี่เหลี่ยมเลยอ่าตามรูปนะคะแล้วเสร็จแล้วก็คือเราก็ทำยังไงล่ะก็คือเอากระดาษพวกเนี้ยค่ะที่เราปริ้นปริ้นมาค่ะเออไม่ว่าจะเป็นขาวดำหรือว่าเป็นสีหรือเป็นอะไรนะคะ
อ๋อ
ก็คือสอดเข้าไปในตู้มันจะมีช่องใส่อยู่พอเสร็จแล้วเครื่องนะคะก็จะทำการหั่นเป็นฝอยๆอะค่ะชิ้นเล็ก
อ๋อ อ๋อแล้วก็มาทำเป็นกระบวนการกระดาษทำกระดาษม้วนกระดาษทิชชู่อีกทีหนึ่ง
ๆใช่แล้วค่ะพอเสร็จแล้วพอเป็นอันเล็กๆปั๊บมันก็จะเข้าเข้าไปเหมือนแบบว่าให้เหมือนแบบคล้ายๆไปยำอะค่ะไปยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน
โห อ๋อ ยำนี่กินได้ปะ
บ้าจะกินไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> เสร็จแล้ว
อ๋อก็คือก็คือจะได้กระดาษทิชชู่ออกมาใหม่นั่นเอง
ใช่ก็คือพอสมมุติว่าพอเราไปยำยำปั๊บแล้วก็มันก็จะได้เป็นกระดาษม้วนออกมาค่ะแล้วมันก็จะมีกรรม
อ๋อ
กรรมวิธีก็คือมันจะมีแกนกระดาษม้วนอย่างเงี้ยแล้วก็ม้วนให้เราเสร็จสรรพเลยแล้วเราคือ
อ๋อโหเจ๋งนะเนี่ย
พอสมมติว่าพอเสร็จแล้วก็พอ พอกระดาษเริ่มเยอะอะไรอย่างเงี้ยได้กี่ม้วนมันก็เสร็จมันก็คือพอได้จำนวนปั๊บมันก็ทำมันก็ทำไปเรื่อยๆพอคนเฮ้ยพอกระดาษหมดแล้วก็มาเอาจากตรงนี้อะค่ะ
อ๋อถือว่าโอเคเลยทีเดียว
แต่กระดาษทิชชู่นี้มันก็สีสีของมันมันก็ไม่ได้ย้อมให้นะ คือเราใส่กระดาษอะไรไปมันก็เป็นสีนั้นอะสมมติเรากระดาษสีชมพูใช่ปะ
อ่า
เออมันก็ออกมาเป็นสีชมพู
อ้าวแล้วอย่างงี้สมมติว่าถ้าเราใส่กระดาษแบบอย่างเงี้ยแบบมีลายอย่างเงี้ยไปอ่ะ
กระดาษทิชชู่ก็จะเป็นลาย
ไอ้ชุบก็จะเป็นลายสีดำๆแนะนำว่าไม่ควรนำไปเช็ดหน้าหรือของที่จะทำความสะอาดใช่เอาไว้เช็ดที่แบบเลอะๆอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
ใช่เพราะมันไม่ได้ย้อมสีให้เรานะ อืม ใช่แต่แต่คิดว่าเขาคงจะคิดว่าเอามาแบบว่าใช้เช็ดพวกฝุ่นหรือว่าน้ำหกหรือ่อะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เกี่ยวกับร่างกายของเราเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีสารแบบเป็นจำพวกหมึกอยู่
ใช ใช่เพราะว่าจากกระดาษเราก็มีสารอ่ยู่แล้วใช่ค่ะ
ใช แต่แต่ก็มันเป็นไอเดียที่ดีแต่จะบอกว่า
แพงมาก
ถ้าเป็นบริษัทซื้ออ่ะมันคงไม่แพงแต่ว่าถ้าเราซื้อเองมาใช้ที่บ้านอ่ะมันคงจะแพงเพราะว่ามันประมาณแสนเหรียญอ่ะ อืม
แสนเหรียญ
ก็ประมาณ สามจุดสี่ ล้านบาท
โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆอ่ะอย่างเออแมคโดนัลด์
แพงอ่ะ
เค เอฟ ซี อะไรเงี้ยที่เขาแบบมีสาขาเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งจำนวนเงินนี้อาจจะไม่แพงก็ได้อาจจะแบบว่าปกติเองเขาอาจจะซื้อกระดาษทิชชู่ในราคาที่แพงมากกว่านี้อยู่แล้วไง
อ๋อ
แต่
ก็คือลงทุนทีเดียวแล้วสามารถใช้ต่อไปได้เรื่อย
อัน เออใช่ อาจจะแบบว่าอาจจะเสียอาจจะเสียแบบว่าเฮ้ยปีละล้าน
ๆอ่า
กับการซื้อกระดาษทิชชู่มาใช้กับที่บริษัทอย่างเงี้ยเออแต่อันเนี้ยเสียปีละล้านสิบปีก็สิบล้านใช่ปะแต่ลงทุนซื้อสามจุดสี่ล้านเออแต่ว่ามันก็โอเคนะ
อืม ทีเดียว อ๋อ
แต่แต่คิดว่าแต่ว่ามันก็ดีกับ gadget ตัวนี้นะมันแบบว่าเป็นไอเดียที่ดีนะ
พี่ว่าโอเคเลยนะคิดว่ามันไม่หอยค่ะ
อืม อืมแต่ก็คิดว่ามันไม่หอยเหมือนกันมันแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะพัฒนาอีกนิดนึงก็คืออยากให้มันฆ่าเชื้อด้วย
โอเค ใช่น่าจะมีกระบวนการฆ่าเชื้อเราจะได้ทำแบบว่าเอามาใช้ได้อีกหลายๆหลายสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นใช่
เนอะ อืม ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วคือมันต้นเหตุมาจากกระดาษพวกนี้ไงซึ่งหมึกมันก็เนอะ
อ๋อ ใช่แล้ว
ถ้าคนต้องการที่จะไอ้นี่จริงๆคือต้องการที่จะเช็ดหน้าหรืออะไรจริงๆก็คือหากระดาษที่มันสะอาดสะอาดแล้วก็ไปแต่ก็ยังว่าอีกอะเครื่องมันอีกอะใช่ปะ
อ๋อใช่ ใช่ก็เอาไว้เช็ดในสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับร่างกายเราดีกว่า
เออ อืมกระดาษเช็ดหน้าก็ซื้อๆเอาหน่อย
<laughs>
<laughs> ใช่ปะ
อ่า
อ่ะของแต็กมีข่าวเท่านี้แล้ว
อ่าแล้วเรายังไม่ได้สรุปเลยสรุปว่ามัน
ไม่หอยค่ะอ่ะของพิมพ์ล่ะ
ไม่หอยค่ะ อ่า เรามาปิดท้ายที่ของพิมพ์ดีกว่า
ช่วงนี้เห็นพิมพ์รักเด็กด้วยนะ
ใช่วันนี้นะเราจะมาเอาใจคุณพ่อคุณแม่กันคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอาจจะมีรถเข็นเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะซึ่งเข็นไปเนี่ยก็อาจจะแบบว่าลำบากกันแบบว่า
อืม อ่า อืม
ทำอะไรได้ลำบากนิดนึงวันนี้นะคะพิมพ์ก็มีรถเข็นชื่อว่าออริกามิ
หึ
อ่าออริกามิ
ไอยชื่อมันน่ารักเนาะเออ
น่ารักมากค่ะภายนอกนี่นะคะมันก็จะดูเป็นรถเข็นค่ะแต่ว่าสไตล์การดีไซน์ของมันเนี่ยดูว่ามันจะแบบมีความเป็นสปอร์ตกว่าเดิม
อืม
ใช่แต่ว่าภายในเนี่ยมันซ่อนกลไกการทำงานไว้เยอะมากเลยนะคะ
จะบอกว่าแต๊กอาจจะมีปัญหามากเลยนะเวลาแบบว่าเห็นเวลาแม่หรือพ่ออย่างเงี้ยไม่ใช่แม่พ่อแต๊กนะหมายถึงว่าเวลาแต๊กไปห้างเงี้ยเขาก็จะเอาเออเขาก็จะเอาลูกไปด้วยแล้วพอไอ้รถเข็นนะคะมันเป็นมันเป็นอุปสรรคกับเรามากเพ่ราะว่าเวลาสมมติเราจะไปกินไอติมอย่างเงี้ยมันก็จะไปขวางทางคนอื่นเพราะว่าอย่างแต๊กจะไปกินเซเว่นเส้นอย่างเงี้ยทางมันค่อนข้างแคบอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออเขาเอาไปอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ยจะเอาไว้ไหนส่วนมากก็จะเอาไว้นอกร้าน
อ๋อ พ่อแม่คนอื่น อ๋อ ใช ใช่ อ๋อ ซึ่งก็เสี่ยงต่อการหายด้วยใช่
ซึ่งแบบเออใช่แล้วมันหายบ่อยมากพี่มีวิธีแก้ตรงนี้ไหม
มีค่ะอันนี้นะคะ
หืม
รถเข็นอันเนี้ยสามารถสั่งให้มันพับเก็บได้ด้วยตัวเองด้วยค่ะไม่ต้องเราไม่ต้องพับเองใช่คือเรากดปุ่มไม่ได้ใช้คำพูดนะคือกดปุ่มแล้วมันจะเก็บได้ด้วยตัวเองแล้ว
สั่งเลยเหรอ เฮ้ย เออเออ แค่แค่พับได้แต่ก็รู้สึกว่ามันโอเคแล้วนะ
ใช่ก็คืออย่างเช่นเราเข็นเด็กไปอย่างงี้ใช่ไหมคะสมมติจะเข้าไปในร้านอย่างที่แต็กบอกเราก็อุ้มลูกเราขึ้นมา
อ่า อ่ะ อ่ะ
อ่าเราก็กดปุ่มแล้วมันก็จะพับเก็บอัตโนมัติไม่อ๋อในกรณีที่ลืมอุ้มลูกมันก็จะไม่พับค่ะเพราะว่าถึงแม้เรากดเนี่ยใช่การแบบว่าการเรากดไปเนี่ยแล้วแบบเด็กอยู่อะไรเงี้ยคือเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ว่าถ้ามีคนนอนอยู่หรือว่ามีของอะไรอยู่เงี้ยจะไม่พับเก็บให้
ลืมอมลูก <laughs> เฮ้ย อืม ค่ะ อืมแล้วมันพับ่พับไวไหมอ่ะ
ใช พับไว้ไงเขาก็พับแบบเก็บเป็นอันเล็กก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นคือก็เล็กสามารถพกพาได้อะค่ะใช่แล้วก็เนี่ยยังมีช่องวางแก้ว
อื ม
ช่องวางแก้วของขวดนมของคุณหนูหนูอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าไม่ให้มันหกเลอะเทอะ
อ่า อืม
ใช่แล้วก็ยัง
ซึ่งตัวนี้มันก็จะพับไปด้วยใช่ไหม
ใช่ก็พับไปด้วยแล้วก็จะมีนี่มีพร้อมสายเคเบิล
อ๋อโอเค
ยู เอส บี ด้วย
เอาไว้ทำอะไรล่ะ
เอาไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่แบบว่าเข็นไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าจะชาร์จ iPhone ชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างงี้ไปด้วยไงคะ
ค่ะ อืม โอ้โห
คือมันจะมีแบตเตอรี่อยู่ข้างในตัวคือเราคือเราก็ต้องชาร์จแบตใส่ไอ้เจ้าตัวรถเข็นก่อนแล้วมันก็จะชาร์จต่อมาที่มือถือเราอีกทีนึง
เฮ้ยอาจจะแบบว่าไอ้นี่ก็ได้นะแบบว่าเสียบไว้แล้วก็ให้คุณหนูๆฟังเพลง
ใช่แล้วอืมใช่
ฟังเพลงกล่อมนอนอ่ะเออใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่เขาจะแบบว่าเปิดเพลงให้เด็กฟังเขาบอกว่าเด็กจะอารมณ์ดีใช่ไหม
ใช่เพราะว่าอืม
จะเลี้ยงง่ายจะอะไรอย่างนี้
ใช่แต่
ซึ่งตัวนี้แต่ว่ามันก็ถ้าสมมติว่าเอามาดัดแปลงกับคนไทยใช่ป่ะก็อาจจะเป็นประมาณนี้เลย
ซึ่ง ใช่ มันก็จะทำให้มีเขาเรียกว่าอะไร มีความสุขในการไปเที่ยวแล้วก็นั่งรถเข็นมาคืออาจจะนั่งเบื่อๆก็มีเพลงมาให้ฟังหรือว่ามีอะไรให้เล่นไปด้วย
อ่า ใช่ เพราะว่าแบบเวลาเที่ยวเขาดินเนี้ยเวลาเราพาน้องไปเที่ยวเขาดินแล้วแบบว่าน้องร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะค่อนข้างที่แบบเออเราจะค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเลยใช่ปะแต่ถ้าเรามีเพ่
ใช่แล้วก็แบบเปิดเพลงให้ฟังเลย ใช
ลงหรือมีอะไรที่น่าสนใจอย่างเงี้ยมันก็ช่วยได้เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
แถมแบบว่าเวลาคุณพ่อคุณแม่อาจจะมีธุระ เฮ้ยแบตหมดอ่ะคุณหนูหนูก็ช่วยได้เนาะ
อ๋อก็สามารถชาอ่าใช่แล้ว
แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันพับได้พับได้แบบกดเหรอกดแล้วก็พับเลย
กดแล้วก็พับได้คือจะมีปุ่มกดของเขาค่ะแล้วก็พับได้ใช่แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะก็จะวางตลาดในปีสองพันสิบเอ็ดไอ้สองพันสิบสองนี้แหละ
อืม สองพันสิบสองอ้าวปีนี้ไงเออ้
ก็คือปีนี้แหละใช่แล วอ่า
ราคาราคา
ราคา
อืม
ก็ถือว่าแพงนิดหน่อย
เดี๋ยวนะแพงแพงกัน
แพงอ่ะ
แพงกันแพงเลยเหรอเท่าไหร่
ให้ให้ทาย
ก็ถ้าพับเก็บได้มันมีกลไกมี ยู เอส บี อีกก็สองหมื่น
ถือว่าใกล้เคียงค่ะราคาตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นหกพันสองร้อยบาท
สองหมื่นหกพันอืม
ถือว่าแพงแต่ว่า
พอๆกับเครื่องโน้ตบุ๊กแตกเลยล่ะ
ใช่พี่ว่ามันแพงแต่ว่าสำหรับคนที่
อืม
ต้องการความสะดวกสบายในด้านนี้นิดนึงอ่ะพี่ว่ามันก็โอเคนะ
แต่คิดว่ามันก็โอเคนะ
อืมพี่ว่ามันก็โอเคพิมพ์ว่ามันไม่หอย
แต่ก็ไม่หอยค่ะ
อ่าซึ่งก็โอเค
นะ งั้นเราสองคนลงความคิดเห็นว่า
ไม่หอยค่ะ
ไม่หอยค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบว่าโอเคอะแต่ว่าอีกสิบปีมันจะยังอยู่ไหมอะเผื่อแต่มีลูก
จะมีเหรอ
ฮะ
หาพ่อให้ได้ก่อน
อ้าวเชฟ เราซากันไปเกินไปแล้วนะ
<laughs> บรรยากาศที่เกาหลีทำพวกเราอึมครึมกันเลยทีเดียวอาจจะเศร้าๆกันไปกันสักนิดหน่อย
ใช่งั้นเราสองคนขอไปช็อปเครื่องสำอางก่อนละกัน
ใช่ ตอนนี้เราเดี๋ยวเราจะไปที่ตลาดเมียงดงกันต่อไปช็อปเครื่องสำอางมาแต่งกันต่อ
ใช่เนี่ย <laughs> จะบอกว่าพิมพ์นะคะ ชำนาญมากใช่ไหมพิมพ์เคยมาแล้วนี่พิมพ์จะมาพาแตกเที่ยวค่ะนะงั้นเทปหน้าเราจะหา
<laughs> ใช่เคย สู้
gadget จากเกาหลีละกันมาฝากเนาะ
ๆอ่าอ่าเราจะไปที่ประเทศอะไรต่ออย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ
นะ
<laughs> อ่า
<laughs> วันนี้เราสองคน
ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอลาไปภาษาเกาหลีก่อน
สวัสดีค่ะ
ภาษาเกาหลีมันสวัสดีอันยองอาเซโยแต่ว่าเราจะลาจะพูดว่ายังไงดี
สรังเฮโยค่ะ
ก็ อ่าสลางเฮโยแล้วกันค่ะบ๊ายบาย
<laughs>